ก็นี่นะครับเป็น quest การผจญภัยของแก๊งตัวตุ่นเนาะที่เราจะมาเริ่มทำกันในวันนี้นะครับก็ quest นี้เลยนะทุกคนซึ่งนะครับทุกคนจะได้หนังสือมาเนาะก็กดใช้ได้เลยนะครับร้านแรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือเป็นร้านกาแฟนะทุกคนก็ตามผมมาได้เลยนะครับไม่ต้องไปอ่านเยอะหรอกเอาจริงๆก็ชื่อเมืองก็เป็น Blackwater Pass นะครับตรงนี้เลยนะโดยจุดที่เราจะ warp นะครับก็เป็นเสา teleport ด้านล่างเนี่ยทุกคน warp มาได้เลยนะครับทุกคนก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆได้นะผมตีถังนิดนึงนะครับแวะตีหน่อยนึงตรงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแบบดิจิตอลเลยนะตรงไปนะครับตรงไปนะครับเลี้ยวขวานะครับเห็นไหมทุกคนจะเจอเก้าอี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเก็บคัมภีร์ด้วยนะ อ่าก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เรานะครับกดกากบาทเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนสังเกตดีๆนะมันจะมีเก้าอี้ตัวนึงนะครับที่ไม่เหมือนเพื่อนนะมันอยู่ข้างบนเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็เลือกที่จะวางมันไว้บนพื้นนะครับเห็นไหมวางราบกับพื้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วแค่นี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็รอกล่องเด้งขึ้นมาเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับจุดที่หนึ่งก็มีแค่นี้แหละนะครับไม่ยากเลย อ่ะเก็บของหน่อยเก็บของหน่อยนะครับอ่ะกด F กด F เริ่มเริ่มอ่ะได้ของละในจุดที่สองนะครับเราก็มาอ่านนิดนึงเขาให้ไปไหนนะครับชั้นวางของใช่ไหมนะครับทุกคนก็ตามผมมาได้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะก็เมืองที่เราจะไปนะครับก็เป็นเมืองรีเวททาวน์นั่นเองนะครับโดยจุด warp ที่ผมเลือก warp เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของ map เลยนะตรงนี้นะครับ warp ไปได้เลยเมื่อ warp มาถึงนะครับเพื่อนๆก็เดินนะสังเกตขวาได้นะครับเนี่ยจะมีรูปมือนะครับกดเก็บของก่อนเลยนะครับนี่ก็เป็นเอกสารเพิ่มเติมอีกแล้วนะทุกคนกดกากบาทไปได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้รับ item quest มานั่นเองและถ้าเพื่อนๆนะครับเดินมาอีกสักหน่อยเนี่ยจะเจอชั้นวางของนะครับก็เลือกหยิบกล่องด้านบนได้เลยนะ เสร็จแล้วเก็บเก็บไว้นะครับเสร็จแล้วก็เก็บไว้นะไม่ต้องเอาไปไหนนะเก็บไว้ที่ตัวเองก่อนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินหาชั้นอีกชั้นหนึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็วางไว้ชั้นกลางนะทุกคนชั้นกลางนะครับย้ำไว้ชั้นกลางเนอะเรียบร้อยเมื่อวางเสร็จแล้วนะครับกล่องก็จะปรากฏมาให้เรานั่นเองเนี่ยนะทุกคนสว่างเลยนะครับแล้วก็การท้าทายจุดที่สองก็สำเร็จเรียบร้อยนะก็แวะเก็บกล่องกันอีกเช่นเคยนะทุกคนอย่าลืมนะครับการเก็บกล่องเป็นสิ่งที่สำคัญนะกด F กด F กด F นะเรียบร้อยนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายของเราแล้วนะครับนะ Silvernance Guard นะครับตามผมมาได้เลยนะครับตามมาตามมาเห็นไหมครับก็จะเป็นเมืองนี้เลยนะไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับนะทุกคนแล้วก็ย่อ map ย่อ map เข้ามานะสังเกตดีๆเนี่ย warp ทางด้านซ้ายนะครับนะไปกันเลยไปกันเลยแล้วเมื่อ warp มาถึงเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากเราใช้ตัวโลลี่นั่งแหงนขึ้นนิดนึงนะครับก็กดเก็บมาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเอกสารเพิ่มเติมเหมือนกันนะทุกคนอ่านะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองอ่านดูกันได้นะครับ เห็นไหมเรียบร้อยได้รับ item quest แล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับไม่ยากไม่ยากแต่ต้องสังเกตดีๆหน่อยนะก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยจะเจอจีผาดยังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเห็นแท่นปืนไหมข้างๆนะครับเก็บปืนมาอันนึงเลยนะครับหยิบมาเลยนะครับปืนตรงนี้แหละอ่ะหยิบมานะครับเสร็จแล้วทุกคนเห็นชั้นปืนไหมนะครับเอาไปวางบนชั้นปืนได้เลยนะครับเนี่ยเอาปืนที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับวางบนชั้นปืนนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะเป็นอย่างนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะจุดแรกนะที่สองก็กลับหลังหันมาได้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามกันนี่แหละทุกคนนะไปหยิบปืนได้เลยนะครับแล้วก็ไปวางไว้ในแท่นเรียบร้อยนะจุดที่สองแค่นี้เองจุดที่สามก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแถวนี้เลยนะเดินอีกนิดทุกคนก็เจอแล้วนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับจุดแรกแหละเนี่ยเรียบร้อยใส่แท่นปืนเรียบร้อยนะครับและกล่องเนี่ยก็จะโผล่มาตรงกลางเลยนะครับเห็นไหมบริเวณเนี่ยมันจะเป็นแท่นปืนสามป้อมนะครับทุกคนสังเกตดีๆเห็นไหมมันจะมีสามฝั่งนะครับแล้วก็ทำให้ครบทุกอันนะแค่นี้เองนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยทุกคนลองมองดูดีๆนะครับเนี่ยก็เปิดกล่องนะครับเรียบร้อยนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดินส่ง quest ตามปกติเลยนะครับตรงนี้ผมก็ speed ให้ทุกคนเห็นนะครับไม่มีอะไรแล้วนะส่ง quest ให้น้องๆเลยนะครับผมเรียบร้อยละแค่นี้เลย